รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ คุณบินครับ ถามนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณปลดเกษียณแล้วเนี่ยอายุ 70เนี่ยคุณอยากจะทำอะไรครับ
อยากจะไปเที่ยวรอบโลกครับคือไม่ต้องทำอะไร
มีหลาย ๆ คนคิดอย่างคุณบินบรรลือฤทธิ์ครับ แต่มีบางคนไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะบุคคลต้นเรื่องของเราในวันนี้ แม้อายุ 70 กว่าแล้ว เขาต้องทำงานหนัก ความโชคร้ายเกิดขึ้นกับตัวเขา วันนี้เราจึงเดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อมาให้กำลังใจครอบครัวนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
ในวัยชราของบางคนอาจจะได้พักผ่อน แต่สำหรับคุณสมคิดในวันที่อายุ 70 กว่าแล้ว แต่เธอก็ยังคงต้องทำงานหนัก เพราะถ้าไม่ทำครอบครัวคงอดตาย
ไม่ได้จ้ะ ยายต้องทำทุกวันได้กี่ชั่วโมงก็ต้องทำ เพราะว่าไหนจะหลานต้องซื้อพวกยาคูพวกนมอะไรพวกเนี้ย เขาเป็นไปโดมาตั้งเกิดแล้วตอนนี้ยายก็ต้องเลี้ยงเขามาเรื่อยมาต้องทำความสะอาดมั่งอะไรมั่งแปรงฟันอะไรทุกอย่างตัดผมสระผมอ่ะ ยายต้องทำก่อนจะไปทำงาน
ตอนนี้คุณสมคิดเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว ดิ้นรนหาเงินเพื่อดูแลหลานสาวคนนี้ที่พิการติดเตียง และดูแลสามีของเธอที่สุขภาพไม่ดี
โอ้ลำบากมากลำบากจริงๆตอนนี้ลูกเต้าเขาแยกกันหมดแล้ว ก็เหลือสองตายาย ต้องรับจ้างทุกวัน รับจ้างทุกวันบางทีไปไม่ไหวก็ได้แค่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง กลับบ้านมาหาหลานอีก โอ้โหสู้ชีวิตมาจนเด็กคนนี้มา จนแม่เขาตายเลย ตอนนี้อายุจะ25แล้วมาอยู่ตั้ง20 ปีแล้ว
นี่คือเหตุผลสำคัญที่คุณสมคิดหยุดทำงานไม่ได้เลย แล้วอนาคตของทั้ง3ชีวิตจะเป็นยังไง ติดตามช่วงหน้าเราจะลงพื้นที่ไปตามหาครอบครัวของเธอเพื่อสอบถามรายละเอียดและให้กำลังใจกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังเดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อมาตามหาคุณยายสู้ชีวิตเลี้ยงดูหลานที่พิการทางสมองซึ่งเพื่อนบ้านก็เป็นห่วงว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปแล้วครอบครัวที่เหลือจะเป็นอย่างไร
ใช่ป่ะ ป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรจ๊ะ
คุณ สมคิดฝั่งทองจ้า
ทำอะไรจ๊ะเนี่ย
ถางป่าจ้า
ถางมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เมื่อเช้านี้ก็ช่วยตาก็ทำหลานเสร็จแล้วก็เพิ่งมาทำ3
เหรอ
โมงกว่าเกือบ4 โมงมันไม่เป็นเวลาวันหรอก
เหรอ
ต้องทำหลานก่อนช่วย
ก็ให้วันเท่าไหร่โอ้โหมันแดงเต็มตัวเลย
วันละ300ถ้าเรามา แบบ3 โมง 4 โมงก็หักไปเป็นคิดเป็นชั่วโมง
วันละ 300จากกี่โมงถึงกี่โมง
จ้ะ จาก2 โมงเช้าไปถึงเที่ยงก็ครึ่งวันได้4 ชั่วโมง
โอ้ได้4 ชั่วโมง
แล้วบ่ายโมงไปหา5 โมงก็ได้อีก4 ชั่วโมงเท่ากับวันหนึ่ง
สิ วันหนึ่ง300
จ้ะ
ไปนี่โอ้โห ไปเร็วออกไปเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่มดแดง
นี่คือความลำบากของคุณสมคิดเดี๋ยวตามไปดูที่บ้านกันดีกว่าว่าสามีและหลานมีสภาพความเป็นอยู่กันอย่างไร
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณตามีหน้าที่ก็คือ
ครับ
ดูแลหลาน
ครับ
แล้วก็ฟีสเรื่องอาหาร
ครับ
อาหาร
หมดแล้วอาหาร
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงจ้ะ
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงเหรอ
ทำไมต้องเอาเชือกผูกมือน้องเขาไว้ด้วย
ไม่รู้แปด
เขาจะเก่งไง
ไม่
เขาจะมือมาปัด
ถูกปิด
เขา
ครับ
สายฮะ
ครับ
เอาไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
จ้ะ
ทำไมถึงต้องเอาหลานมาเลี้ยงมาอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าแม่ก็เสียไม่มีคนดูพ่อก็ต้องทำงานก็เรามีลูกอีก2 คน คนนี้เป็นคนกลาง
ทำไมต้องเอามาเลี้ยงด้วยเพราะว่าเขาอยู่กับพ่อ
เขาไม่มีคนเลี้ยงเขาเอามาให้อุ้มมาให้เลย
เราเต็มใจไหมที่ตอนนั้น
เต็มใจเพราะหลานของเรา
แล้วพิการตั้งแต่เด็กๆป่ะ
พิการแต่เด็กแต่
เขาเป็นอะไรหมอบอกว่าเป็นอะไร
เหมือนกับมันขาฝ้ายเหมือนกับพวกโปลิโอตาเขามองไม่เห็นหรอกตาแบบนี้เขามองไม่เห็น
อยากถาม คุณตาพยุงหน่อย เป็นไงบ้างฮะ
มันก็ลำบากเหมือนกันครับแต่ต้องทนครับ
ลำบาก อย่างเมื่อกี้เห็นเนี่ย โหนี่อายุ70เท่าไหร่แล้ว
71จ้ะ
71ก็ยังฟันหญ้ายังถากถางนู่นนี่อยู่
จ้ะ
เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนอะ
ก็บางทีไปก็ไม่เต็มวันหรอกบางทีไปพอจะไปทำหลานเสร็จก่อน
ทำไมอะ
ก็ปั่นข้าวก่อนเช็ดตัวก่อนทำความสะอาดก่อน
อ๋อแล้วคุณตาเขาทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอะ
ก็ทำไม่เป็นหรอก
ย้อนกลับมาถึงเรื่องเวลาเราไปทำงานบอกว่ากว่าจะออกจากบ้านไปเนี่ยก็สายๆแล้วก็ให้เต็มวันไหมแต่ว่าวันละ 300ค่าเท่าไหร่
ไม่ให้ ก็คิดเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงมัน2 ชั่วโมง75ชั่วโมงเท่าไหร่30 กว่าบาท
ชั่วโมงละ30 กว่าบาท
จ้ะ
รายรับรายจ่าย
แล้ววันไหนถ้าไม่ได้ทำล่ะเอาเงินมาจากไหน
วันไหนไม่ได้ทำก็ จะให้หลานกินก่อน
เอาเท่าที่มี
ทำให้หลานมีไข่เท่าที่มีไข่มีอะไรปั่นให้หลานก่อนแล้วเราก็กินพวกไข่พวกอะไรเงี้ย
เอาเท่าที่มี
คุณตาพยุง
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ในร่างกายเนี่ยมีโรคกี่โรคเนี่ย
ไปหาหมอโรงพยาบาลมาตรวจ วันไหนที่ให้ไปเอ็กซเรย์ไงไป
ไป2 หนแล้ว
2-3 หน
เขาไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอก
แต่ก็นัดอีกแล้ววันที่ 15
คิดว่าตัวเราแข็งแรงไหม
มันก็ธรรมดาแต่ก่อนนี่แข็งแรงดีแต่มาเดี๋ยวนี้รู้สึกมันโรยไปหมดครับในร่างกาย
เดี๋ยวนี้
ได้ข่าวว่าเป็นอัลไซเมอร์ด้วยเหรอ
ใครบอก
ความจำไม่ดีเหรอ
ครับ
อ้าว
คล้ายๆว่า
แกได้แต่
ประสาทมันทำหลงหลงเบอร์ไปแล้วก็
เมอ
คุณป้าสมคิดเคยคิดจะเอาหลานเนี่ย ไปให้คนอื่นเลี้ยงอะไรไหม
ให้กรม
ไม่
ไม่เคย
ประชาสงเคราะห์
ไม่เคยคิดเลยเหรอ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราลำบากก็ยังอยากจะเลี้ยง
สู้กันไปนะ จ้ะ
เพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
เพราะว่ามันคล้ายๆว่าหลานในใต้ของเราจะเอา
เป็นหลานของเราไง
สายเลือดเรา
ไปหุ่นครับ
ค่ะ นึกถึงว่าสงสารเนาะไม่น่าชีวิตก็ใช่ค่ะ
นี่คือกำลังใจของเราวะ ที่เราเหนื่อยทุกวันนี้คือคนเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาตอบโต้อะไรไม่ได้เขาพูดอะไรไม่ได้แต่เราก็รู้ว่า
ไม่ได้ จ้ะ
เขาต้องการให้เรา
ถ้าเราเลี้ยงเขาก็จะหันเราเรียกเขาเนี่ยเขาจะหันมาเม้นเม้นยายกลับมาแล้วเงี้ยเขาจะแบบว่าเขาจะมอง
ถ้าพูดถึงคู่รักกันแล้วเนี่ยที่อยู่กันมายาวนานนี่กี่ปีแล้วอยู่กันมา
ฉันกี่ปีแล้วฉัน71เขา75
75
ตั้งแต่งานกันมาครับ
แต่งอายุ 17ฉันแต่งอายุ17
โห
50 ปีอะอยู่กันมาสำคัญนะเรื่องคู่รักเนี่ย
สำคัญจ้ะเพราะว่าเวลา นั่นมาเราก็คุยกันเรา
ให้กำลังใจเมียมั้งไหม
ให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจยังไง
เอาแม่เงินไหนเราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันจนกระทั่งบัดนี้นั้นไปฉันจะขอรักเธอตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม
ค่ะ
เอ่าเอากอดกันกอดกัน
ฉันก็รักตัว ฉันก็รักแกตลอดไปว่างั้นเราอยู่กันมาจนแก่วันนี้แล้ว <laughs> จะไม่ทิ้งขว้างกัน
เอาวงหอมกันหน่อย
อ่า
คุณป้าตรงนี้หอมนิดนึง
ดูไว้นะครับดูไว้นะครับ50 กว่าปีที่เขาครองรักกันมานะครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างตัวอย่างที่ดีนะครับของคู่ต่อๆไป
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณตาคุณยายไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ 10,000 บาทครับผม
พร้อมด้วยถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับคุณตาครับ
คุณผู้ชมครับความเป็นพ่อเป็นแม่ของคนเนี่ยนะฮะ ก็ต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงดูลูกหลานนะครับไม่ว่าลูกหลานจะเป็นอย่างไรนะครับแต่เมื่อเป็นสายเลือดแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่มีทิ้งครับอย่างเช่น คุณตาคุณยายนะครับ
ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ มีจิตสำนึกในการรับผิดชอบ ดูแลบุตรหลานของท่านให้อย่างเต็มที่และทำให้ถึงที่สุดครับ
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รูปหล่อนะ ตอนหนุ่มรูปหล่อนะ
เขาเป็นนักร้องเป็นหนุ่มก็เป็นนักร้อง
อ๋อเหรอนักร้อง
เอาสักเพลงดิสักเพลงดิ
ตอนนั้นแล้วตอนสาวๆเราเป็นอะไร
เป็นนักเต้นเขาเป็นคนร้อง
อ้ยา ไหนโชว์สิงโตสเต็ปมาดิป่ะ
อ๋อมีหน้า มีหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม้ว่าในชีวิตของคุณสมคิดกับคุณพยุงจะเจอกับอุปสรรคมากมายแต่ด้วยความรักที่ทั้งคู่มีให้กันเติมเต็มความสุขให้กันมาให้ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้จนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณมากค่ะที่มาช่วยเหลือ ยายจะไม่ลืมเลย ดีใจเหมือนก็แบบว่าช่วยเหลือยายเนี่ยแบ่งเบาภาระยายไปได้เยอะ เยอะมาก บางครั้งวันไหนที่ยายป่วยหรืออะไรยายก็ว่ายังมีเงินตัวนี้ได้ซื้อ แจก ตากับหลานกิน ยายจะไม่ลืมวันนี้เลยจ้ะ
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรารายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อมรินทร์ทีวี